เอาละทีนี้เนี่ยวันนี้เนี่ยนะคะที่ห้องประชุม110ที่ห้องประชุม100 ปีชั้น 4 สำนักงานอัยการสูงสุดรัชดาที่คุณทักษิณไปนั่นแหละ คุณปรีชาสุดสงวนอธิบดีอัยการ แล้วก็ พร้อมด้วยคุณประยุทธ์เพชรคุณ ท่านโฆษกและอีกหลายๆคุณเนี่ยเขาก็แถลงข่าวกันแถลงก็คือมี3ทางอย่างที่ว่าแล้วก็นัดหมายให้มานะคะเสร็จแล้วเขาบอกว่าวันนี้เนี่ยก็นำตัวคุณทักษิณมาโดยมีหลายคนเนี่ยก็เป็นผู้รับตัวจากพนักงานสอบสวนปอท.ซึ่งคดีนี้เขาร้องขอความเป็นธรรม เราก็ต้องให้ความเป็นธรรมเขาอะนะคะซึ่งในวันที่ 18 เขาก็บอกว่า 18 กุมภาพันธ์คุณทักษิณได้รับการปล่อยตัวจากกรมราชทัณฑ์ในคดีอาญาเรื่องอื่นเนื่องจากได้รับการพักการลงโทษทางพนักงานสอบสวนปอท.ก็ไปรับตัวคุณทักษิณตามหนังสืออายัดตัวของพนักงานสอบสวน
ฮะ
ในวันที่ 28 66 และรับตัวมาสอบสวนก็ปล่อยตัวชั่วคราวในวันเดียวกัน28 สิงหา66อะนะเฮ้ย66 สิงหา66อะไรล่ะ66 28 สิงหา66ก็ปล่อยตัวหลักประกันเนี่ยวันนี้ก็ 500,000 ถามว่าเงื่อนไขในการปล่อยตัวมีไหมคุณปรีชาบอกว่าสำนักอัยการไม่มีเงื่อนไขแต่เงื่อนไขเป็นของทางกรมประพฤติที่กำหนดและไม่สามารถตอบได้ว่าทักษิณต้องปฏิบัติตัวอย่างไรระหว่างพักโทษ คุณปรีชาพูดถึงบรรยากาศขณะรับตัวคุณทักษิณบอกว่าหลังจากที่ตำรวจนำตัวมาส่งตัวเองก็ต้องมีการคุยกับนายทักษิณซึ่งจากสภาพที่เห็นก็มองว่านายทักษิณมีอาการป่วยขั้นวิกฤตอันนี้คุณปรีชาพูดนะ คุณปรีชาสุดสงวนอธิบดีอัยการสำนักงานคดีอาญา บอกว่า อธิบายว่าจากสภาพที่มองเห็น อันนี้ขีดเส้นใต้นะว่า อัยการปรีชาพูดนะนายทักษิณมีอาการป่วยขั้นวิกฤตเพราะต้องนั่งรถวีลแชร์มาเดินไม่ไหว จากการที่ได้พูดคุยนายปรีชาบอกทักษิณพูดไม่ค่อยมีเสียงท่าทางป่วยหนักมีการสวนที่ดามคอมา เมื่อถามว่าอุ้งอิงมาด้วยไหมอัยการปรีชาบอกว่าทักษิณมากับคนสนิทลูกสาวไม่ได้มาเมื่อถามว่านายประกันคืออุ้งอิงใช่ไหมนายปรีชาตอบว่าไม่ใช่และไม่รู้ว่านายประกันคือใครรู้เพียงคุณสมบัติของนายประกันว่าเข้าข่ายเท่านั้นแต่ไม่รู้ว่าคือใครโดยขั้นตอนการเซ็นรายงานตัวและพบอัยการ30 นาทีก่อนที่นายทักษิณจะกลับนอกจากนี้สื่อถามว่าวันที่ 10 เมษายนเป็นการนัดนายทักษิณมาเพื่อฟังคำสั่งทางคดีหรือไม่ อัยการปรีชาบอกว่าวันที่ 10 เมษายนเป็นการนัดฟังผลคำสั่งทางคดีว่าจะมีคำสั่งอย่างไรจะสั่งฟ้องไม่สั่งฟ้องหรือเลื่อนนัดก็จะแจ้งในวันที่ 10 เมษายน ซึ่งนายประยุทธ์เพชรคุณก็ได้พูดเพิ่มเติมในประเด็นนี้ว่าสำนวนเดิมที่มีคำสั่งเห็นควรสั่งฟ้องเป็นคำสั่งแรก ตั้งแต่ทักษิณยังไม่กลับไทยแต่เมื่อกลับเข้าไทยมีการแจ้งข้อกล่าวหาไปแล้วตั้งแต่ 17 มกราคม 67 และมีการทำหนังสือร้องขอความเป็นธรรม คำทำให้คณะพนักงานสอบสวนก็มีการสอบสวนใหม่ จึงทำให้วันที่ 10 เมษายนตัวทักษิณจะต้องมารับฟังคำสั่งด้วยตัวเองว่าอัยการจะเห็นสมควรสั่งฟ้องหรือไม่ ก็คำสั่งก็อย่างที่บอกไปแบ่งเป็น3แนวทางคือสั่งฟ้องไม่สั่งฟ้องเลื่อนนัดฟังคำสั่ง ถ้าหากสำนวนที่สอบเพิ่มเติมไม่ครบ แต่ไม่ว่าผลจะออกมาอย่างไรก็ต้องแจ้งให้นายทักษิณทราบสื่อก็ย้ำว่าหากวันดังกล่าวมีคำสั่งออกมา <coughs> และยังบอกอีกว่าคดีเนี้ยเป็นคดีนอกราชอาณาจักรหาก10 เมษายนอัยการมีคำสั่งเห็นฟ้องจะต้องนำตัวนายทักษิณเข้าสู่กระบวนการศาลทันทีไหม แต่หากมีคำสั่งไม่ฟ้องถือว่าสิ้นสุดในใช้อัยการไม่ต้องส่งสำนวนใช่ไหม คือไม่ต้องส่งไปยังผบ.ตร.เหมือนคดีอื่นๆเนื่องจากเป็นคดีนอกราชอาณาจักรใช่ไหม เมื่อถามถึงเรื่องหนังสือร้องขอความเป็นธรรมที่ทักษิณร้องมามีรายละเอียดอย่างไรทั้งหมดที่ถามเนี่ยคุณประยุทธ์ไม่ตอบ ส่วนข้อกล่าวหาจากสังคมสำหรับตัวนายทักษิณว่ามีการช่วยเหลืออำนวยความสะดวกด้านคดีให้กับนายทักษิณหรือไม่นั้น นายประยุทธ์ชี้แจงว่าคดีนี้มีอำนาจเด็ดขาดอยู่ที่อัยการสูงสุดจึงขอให้ไปดูประวัติการทำงานของอัยการว่ามีการทำงานไปในทิศทางใดขอให้สังคมมั่นใจในกระบวนการพิจารณาของอัยการแม้ว่าคดีจะมีผู้ต้องหาเป็นบุคคลสำคัญที่สังคมให้ความสนใจก็ตาม ก็คือว่าฉันก็ว่าตรงไปตรงมา อันนี้นะแต่เชื่อฉันเถอะ สุดท้ายก็บัวแล้งน้ำ